ครับผมเช้านี้มาดูสวนนะครับผมหลังจากที่ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงผักครับอันนี้ก็เอาเข้า มาในร่มทันนะครับเป็นสวิตช์ชาร์จสองต้นแต่ก็อาการก็ หนักพอสมควรนะครับก้านหักหมดเลยนะครับ คุณแม่กำลังทำกับข้าว <laughs> ไปดูกันนะครับว่าเสียหายอะไรบ้างนะครับก็ อันนี้ก็ให้ท่านที่ปลูกนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้สำหรับหน้าฝนนะครับว่าจะโดนอะไรบ้างนะครับเมื่อคืนก็เป็นพายุนะครับค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียว เอามานี่ก่อนโอ้ย เนี่ยครับสวิตช์ชาร์จนะครับโดนไปนะครับเพราะว่าอยู่ตรงกับชายคาพอดีเนี่ยมันตรงพอดีเลย แล้วน้ำมันลงมานะครับผมหักหมดเลยนะครับน่าเสียดายมากก้านใหญ่ แต่ก็ตัดไป แล้วก็หั่นหั่น อ่าเอาไว้ในตู้เย็นได้นะครับ ผมก็เก็บไว้ได้ประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับ เก็บในตู้ดูใบเลยครับ โดนหมดเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นแปลงนะครับ สลัดกรีนคอร์สนะครับเพิ่งลงไป ใต้ชายคาอีกเหมือนกันครับ เนี่ยเรียบร้อยแมส ดี ไอ วาย มันก็กำลัง งุนง่านกับค้างองุ่นอยู่นะครับก็ หลังฝนนะครับต้องมาดูครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียหาย
น้ำฝนถืกใบใบอันนี้ก็หนักกองลงคือกัน
ดูนะครับ เนี่ย มันเซาะ
ใบหลายโพดบ่เบิด
เซาะรากออกมาเลยครับ
<laughs> ถืกฝนมันเลยหนัก
เนี่ยเซาะรากออกมาเลยผมก็จับยัดเหมือนเดิม นี่ โอ้ดูสภาพสิครับกรีนคอร์สครับ กำลังงามเลยนะครับเจอฝนไปสองวันนะครับแล้วเมื่อคืนเนี่ย น้ำท่วมมานี่เลยนะครับ เห็นแล้วสงสาร เนี่ย หักระเนระนาดนะครับดินก็แน่น แล้วก็คงจะได้ซ่อมอะครับผมซ่อมก็คือเอา กล้าต้นอื่นมาปักแทนต้นที่เขาไม่น่าจะไหวนะครับแต่พวกนี้ก็ ไหวก็ เกลี่ยๆดินกลบเข้าไปนะครับแล้วก็พรวนดิน นะครับเพราะว่าฝนตกแล้วจะทำให้ดินแน่นนะครับเนี่ยดินจะแน่น งดน้ำไปสักสองวันเลยนะครับ ประมาณนั้น ครับอันนี้หนักสุดแล้วนะครับแปลงกรีนคอส โดนเต็มๆครับก็ไปดูฝั่งนี้ นะครับ ถ้าไม่มีแบบโรงเรือนนะครับ การปลูกผักก็จะค่อนข้างลำบากในหน้าฝนนะครับ แต่การกางสแลนนะครับ ก็ช่วยชะลอความแรงของเมล็ดฝนได้นะครับ ของเม็ดฝนได้เนาะ ไม่ให้โดนใบผักของเราเสียหายมากนะครับ ก็พอได้ ส่วนพวกที่อยู่กลางแจ้งก็ไม่เป็นไรนะครับ ใบเคลอะไรเนี่ย คือว่าต้นที่เขาแข็งแรงแล้วเขาก็จะไม่เป็นอะไร มากนะครับ เนี่ยใบไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับ ถ้าเป็นพวกผักใบอ่อนๆ อย่างพวก สลัด ต่างๆนะครับ ผมก็ควรจะ กางสแลนเวลาหน้าฝนนะครับ หรือว่าปลูกในโรงเรือนจะดีกว่า นี่ครับ พวกสกาเลตเรดบอลก็ ยังโอเคครับผม นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว อันนี้ก็องุ่นนะครับผม มันควรจะล้างน้ำฝนออกไหมครับ ควรจะใช่ไหม เดี๋ยวจะเป็นรานะครับผม ฝนตกเสร็จ ต้องรดน้ำด้วยนะครับ ล้างใบ เดี๋ยวเชื้อราจะเล่นเอา ตรงนี้เขียวนี่ก็เป็นไม่เป็นไรนะครับ แต่โดนหนอนนะครับเนี่ย หนอน <laughs> พรุนหมดเลยนะครับ แต่ก็ได้จัดการไปแล้ว พลิกดูใต้ใบนะครับ อย่างเงี้ย พลิกดูดีๆนะครับ จะเจอตัวหนอนนะครับ แต่อันนี้ผมพลิกดูหมดแล้ว จัดการไปทุกต้นแล้ว มันจะกินอยู่ถ้าหนอนแบบนี้นะครับ หนึ่งต้น ของผมจะกินอยู่ประมาณหนึ่งตัวนะครับผม แต่มันกินเร็วมากนะครับ แค่คืนเดียวพรุนได้ขนาดนี้นะครับ พวกกลางแจ้งไม่เป็นไรนะครับ แครองแครอท โอเค เนี่ยครับ กองวัสดุผสมดินปลูกผมก็เปียกนะครับ เปียกหมดเลย อันนี้ก็ลูกค้าก็รอหน่อยนะครับ ผมจำเป็นต้องตากให้แห้งก่อนแล้วค่อยจะส่งนะครับ นี่แหละ นอนไม่หลับเพราะไอ้นี่แหละ <laughs> ก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับ เซ็ตห้าถุง สี่ร้อยสิบห้าบาท
พี่แพรพี่แพรรีบกินข้าวเร็ว
อันนี้ก็เป็น อ่า ปุ๋ยนี่แหละครับ ไม่ใช่ปุ๋ยวัสดุผสมดินปลูกนะครับ ที่เอาใส่ถุงไว้ก็ตากฝนก็เปียกนะครับ ก็ต้องเทออกมาให้มันแห้งนะครับ
มามาหาคุณย่า
ก็เสียสำหรับคนที่ไม่มีหลังคานะครับ ผม
มาดูกุ้งตัวเล็กๆนี่เร็ว
ไม่มีโรงเรือนนะครับ
เร็ว
ต่อไปเป็นเจ้าสลัดนะครับ ที่ว่า เรด
มามามา
โอ๊กนะครับ ที่เก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะครับ ไอตัวนี้หักลงมาใส่นะครับ เนี่ย ตัว โครงสแลนเนี่ยครับ หลุดหมดเลยนะครับ เพราะว่าลมแรง หักนะครับผม จับขึ้น เนี่ยหักเลย แต่ก็ไม่ตายนะครับ สามารถเอาไม้พยุงต่อได้นะครับผม ถ้าเขาไม่ได้ขาดออกจากกันเนาะ
มาดูมาดูมาดู จะอาบเป็นยังบ่
อันนี้ก็แค่หักนะครับ ไม่เป็นไร เนี่ยหัก
จะอาบน้ำ
ครับ นี่ก็หักไปสองสามต้นนะครับ เนี่ยถ้าหักแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ เขาก็ยังสามารถดูดสารอาหารไปกินได้นะครับ ไม่ได้ขาดนะ ก็ใช้ไม้พยุงขึ้นนะครับ ไม้ปักพยุงขึ้น ตอนนี้ก็ล้มนะครับ ต้องเอ็นเอียงนะครับ ผมต้องเอาไม้ปักพยุงขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็นี่แหละครับ หน้าฝนต้องเตรียมรับมือให้ดีนะครับ อันนี้ยังไม่เข้าหน้าฝนนะครับ เป็นแค่ฝนเดือนมีนาเนาะ ยับเยินครับ อันนี้พวกโรสแมรี่นะครับ <laughs> นี่ก็จะได้ส่งลูกค้าแล้ว น่าจะวันนี้แหละครับ สตรอเบอรี่นะครับ อยู่ตรงชายคาโดนนะครับ โดนน้ำซ้อออกหมดเลย โอ้ย หนักหนา อันนี้คุณแม่ลูกดกนะครับ <laughs> ก็กำลังงาม พวกนี้พวกเคลทั้งหลาย เป็นยังไงบ้างหนู โอ้ โดนซ้อรากหมดเลยครับนะเห็นไหม รากลอยขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ใต้สแลนนะครับ ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ สวิตชาร์จใบใหญ่มากนะครับ เทียบกับมือผม <laughs> เนี่ยมันใหญ่มากเลยทีเดียว กับแขนสิ บังมิดเลยเลยเนี่ย ใบเริ่ม กอใหญ่มากนะครับ กินไม่ทัน ครับ พวกข้างบนก็โดนลมพายุนะครับ เนี่ย แต่ไม่หักนะครับ เพราะว่าอยู่ อยู่ในร่มถัดเข้าไปจากชายคานะครับ ไม่โดนน้ำเลย โอเคอยู่แต่แรงลมก็น่าจะหาไม้ปักนะครับ อันนี้ก็มันมาแบบไม่ตั้งตัวครับผม <laughs> ดูดีก็สวดกันเลยเนาะ แต่พวกนี้ไม่เป็นไรครับ โอเค จากสภาพสวนเละเทะมากนะครับ ตอนนี้ก็ปวดหัวอยู่ว่าจะเอายังไงต่อนะครับ งานประจำก็เร่งงานสวนก็ไม่คืบหน้านะครับผม ลูกค้าก็จะเอาของมาเอาเข้าไปนะครับชีวิต <laughs> นะครับ อันนี้เป็นปูเล่นะครับ เดี๋ยวกำลังถ่ายคลิปให้ดูอยู่ปูเล่ประดับเนาะ พวกพริกนะครับ พริกดกมาก เนี่ย เต็มเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เด็ดอะไรเลยนะ พวกนี้เป็นไง โอ้ย เป็นไงบ้าง เพลี้ยเต็มเลย นี่คือเพลี้ยนะครับผม เพลี้ยตัวแก่เขา ไม่เป็นไร กระหล่ำดาวยังไม่ติดดอก อันนี้หัวไชเท้านะครับ ก็โตมากแล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้ว ครับ ดูสภาพสวนอีกครับ เละมากนะครับเนี่ย ต้องได้ยกสแลนขึ้นนะครับ แล้วก็เตรียมการใหม่นะครับ เตรียมพร้อมรบสำหรับหน้าฝน กับไอ้ชายคาตรงนี้ที่มันพังนะครับ แล้วก็ชายคาตรงนั้นที่ไม่มีแล้วมันลงมาแปลงยกสูงของผม โอเคครับ สู้ต่อไปนะครับสำหรับ อ่า สวนนะครับ <chuckles> อยู่ในบ้าน ถ้าใครกำลังปลูกอยู่นะครับ ว่าหน้าฝนจะเจออะไรบ้าง จะให้ท่านได้ ท่านก็จะได้เตรียมรับมือได้ทันนะครับผม อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับ <chuckles> เนาะ เป็น case study แล้วกัน เคสตัวอย่างนะครับสำหรับ ปัญหาที่จะเจอนะครับ อันนี้ยังไม่รวมพวกเชื้อราพวกอะไรเนี่ยนะครับ พวกแมลงศัตรูพืชหน้าฝนนี่ก็เยอะเหมือนกันครับผม เนี่ย เราต้องรดนะครับผม หลังจากฝนตกนะครับ เราต้องรดผักด้วยนะครับผม ถ้าไม่รดแล้วน้ำฝนจะค้างที่ใบนะครับผม โดนแดดจะ จะทำให้เกิดเชื้อรานะครับ เพราะว่าน้ำฝนทุกวันนี้ก็จะมีกรดมีอะไรเยอะแยะนะครับผม โอเคครับ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับผม สวัสดีครับ
ใส่ไม่ได้